ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะไปนำข้อมูลจาก House ไหนมาสำนักวิจัยไหนมาก็คงจะมองคล้ายๆกันนะครับว่ารายได้สุทธิของครัวเรือนไทยในปีนี้แนวโน้มมันลดลงแน่ๆเพราะว่ารายได้ยังไม่ได้กลับมาเท่าเดิมและเราก็เพิ่งจะผ่านสถานการณ์ช่วงเวลาเลวร้ายของโควิด
อืม
สิบเก้า ความเปราะบางทางเศรษฐกิจในภาพใหญ่ก็ยังมีอยู่ความเปราะบางในฐานะของคนที่ทำงานก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันครับข้อมูลจาก ที ที บี Analytics บอกแบบนี้ว่าเศรษฐกิจไทยในภาพใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรายังอยู่ในช่วงของการเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมา
อืม
และเรากลับมาซ้ำๆเรามาเจอสถานการณ์รัสเซียยูเครนกระหน่ำซ้ำเติมเข้าไปอีกราคาน้ำมันขยับปรับเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อสูงขึ้นค่าครองชีพสูงขึ้นมันทำให้คาดการณ์ว่ารายได้สุทธิของครัวเรือนไทยในปีนี้มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างแน่นอนครับถามต่อไปว่าแล้วถ้าไม่ใช่ในมุมของคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปถามว่าในมุมของนายจ้างก็ต้องบอกว่านายจ้างคนทำธุรกิจเองก็เหนื่อยไม่น้อยเหมือนกันครับหลายคนหลายธุรกิจต้องปิดกิจการไปแล้วด้วยซ้ำไป
อืม
เราจะเห็นเลยว่าแนวโน้มการจ้างงานของบรรดานายจ้างในปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเหมือนกันยกตัวอย่างอย่างเช่นแน่นอนข้อแรกก็คือว่าคนทำธุรกิจต้องระมัดระวังการจ้างงานไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่จ้างแน่นอนครับเพราะถ้าจ้างแล้วเป็นภาระของเขาที่จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าจำเป็นต้องจ้างจริงๆจะใช้วิธีการเน้นจ้างแบบชั่วคราวมากกว่าที่เป็นการจ้างประจำเพราะต้องยอมรับว่าการจ้างพนักงานเป็นพนักงานประจำมันก็มีต้นทุนเรื่องอื่นๆที่ตามมาแน่ๆ
ค่ะ อืม
พอเป็นเป็นชั่วคราวเขาสามารถควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่าบริหารจัดการได้ง่ายกว่าแล้วก็สามารถที่จะคุมการจ้างงานได้ง่ายกว่านี่คือมุมของนายจ้างที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในแง่ของการจ้างงานในปีนี้ครับ
ค่ะก็เป็นเทรนด์ใหม่เลยจะว่าได้นะคะก็สามารถควบคุมต้นทุนได้ด้วยทีนี้ปัจจัยตรงนี้ก็เลยส่งผลทำให้รายได้ภาคครัวเรือนของไทยนะคะมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวต่อเนื่องหลังจากผ่านจุดต่ำสุดของโควิด
ใช่ อืม
สิบเก้า มาแล้วแต่ก็ต้องบอกว่ายังมีความเปราะบางอยู่นะคะ
ครับ
สะท้อนจากภาวะการจ้างงานที่ตอนนี้ยังอยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ
อืม
โดยเฉพาะการจ้างงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวโดยภาพรวมอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปีนะคะ
ครับ
กว่าที่จะกลับมาในช่วงก่อนโควิดนะคะส่วนการจ้างงานในภาคเกษตรเนี่ยก็ยังมีอยู่มากแต่ก็มาจากแรงงานที่กลับถิ่นหลังจากเกิดโควิดนะคะรวมไปถึงรายได้เนี่ยก็จะต่ำกว่าที่เศรษฐกิจประเภทอื่นๆค่ะ
อืมมาดูแนวโน้มรายได้กันหน่อยเราบอกว่าแนวโน้มรายได้สุทธิปีนี้ของคนน่าจะน้อยลงกว่าเดิมถูกไหมครับเราลงลึกไปในรายละเอียดเราจะพบว่าความเปราะบางมันเกิดขึ้นคือยังไม่มีอะไรมั่นคงสักอย่างหนึ่งใช้คำว่าเปราะบางน่าจะเห็นภาพพอสมควรทีเดียวมีผลสำรวจจาก
ค่ะ
เอส อี เอส หรือว่า Social Economic Survey เขาบอกว่าปีนี้ปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครัวเรือนของไทยรายได้ต่อเดือนเฉลี่ยประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับหักทุกอย่างออกไปหักรายได้ที่ไม่ใช่ตัวเงินเช่นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไปปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ครัวเรือนมีแนวโน้มจะมีรายได้ ขยายเพิ่มขึ้นตามทิศทางการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แปลเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่การจ้างงานมันก็ยังเปราะบางอยู่ดีคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครัวเรือนที่มีรายได้น้อยจะมีรายได้ต่ำกว่านี้มากครับแล้วรายได้ก็มีโอกาสมากที่จะมีความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้นโดยรวมสภาพรายได้ของครัวเรือนไทยก็ยังถือว่ามีความไม่แน่นอนเพราะว่ายังมีปัจจัยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นอีกได้เยอะและสภาพตอนนี้ไม่น่าจะรองรับกับความไม่แน่นอนนั้นได้ไหวด้วยซ้ำไปครับ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี หรือว่า ที ที บี Analytics นะคะประเมินว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ของครัวเรือนไทยในกลุ่มที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทนะคะตรงนี้จะเพิ่มขึ้นจาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพสาขาต่างๆผู้จัดการแล้วก็ธุรกิจครัวเรือนค่ะ
ครับ
สำหรับครัวเรือนกลุ่มที่มีรายได้น้อยลงมาอีกนะคะประมาณที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทก็จะเพิ่มขึ้นจากร้อยละแปดสิบไปเป็นร้อยละแปดสิบเจ็ดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานภาคธุรกิจต่างๆเช่นภาคขนส่งภาคผลิตแล้วก็ภาคบริการส่วนครัวเรือนกลุ่มรายได้ที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้น่าเป็นห่วงนะคะจะเพิ่มขึ้นจากร้อยละเก้าสิบเป็นร้อยละเก้าสิบแปดส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระหรือว่ากลุ่มฟรีแลนซ์ค่ะ
มีอีกตัวเลขหนึ่งก็น่าสนใจคราวนี้จะไปดูตัวเลขภาระการผ่อนหนี้กับรายได้สุทธิว่ามันไปด้วยกันได้ไหมยังผ่อนไหวอยู่หรือเปล่านะครับเป็นผลสำรวจออกมาของปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกัน ยอดหนี้รวมของครัวเรือนไทยเนี่ยตกเฉลี่ยประมาณ สองแสน กับ แปดพัน บาทตัวเลขเฉลี่ยนะครับอันนี้ตัวเลขเฉลี่ยสมมุติว่าเรามีระยะเวลาในการผ่อนหนี้ สองแสนแปดพัน บาทเนี่ยห้าปีแล้วสมมติดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นโจทย์นี้หมายความว่า ต้องผ่อนหนี้เดือนละประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทครับคำนวณเสร็จสรรพแล้วตัวเลขออกมาแบบนี้คุณผู้ชมเป็นครัวเรือนของกลุ่มที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยสัดส่วนของภาระผ่อนต่อรายได้สุทธิจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด รายได้น้อยลงมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน สัดส่วนการผ่อนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า และถ้ารายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสรุปง่ายๆไม่ต้องคำนวณต่อเลยคือรายได้ไม่พอกับการใช้จ่ายหนี้ที่มีอยู่นี่คือความอันตรายของสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราพบด้วยว่าผลสำรวจปีล่าสุดครัวเรือนไทยมียอดหนี้นอกระบบประมาณ
ไม่พอ
สามพันแปดร้อย บาทต่อครัวเรือนครับก็คาดการณ์ว่าก็คงจะมาจากครัวเรือนที่เขามีรายได้น้อยเป็นหลักนี่แหละซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขภาระการผ่อนหนี้ต่อรายได้สุทธิเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่แน่นอนไม่ต้องถามว่าเขาจะมีเงินสดเก็บไว้ใช้เวลาฉุกเฉินหรือไม่
อืม
ไม่น่าจะมี
ค่ะ
ลำบากแน่ๆครับ
น่าเป็นห่วงเรื่องของหนี้นอกระบบมากๆนะคะ
อืม
ไหนจะเป็นเรื่องของการทวงหนี้แบบผิดกฎหมายอีกนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการข่มขู่อะไรต่างๆนะคะ
ใช่
ก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาถึงปัญหาสังคมด้วย สถานการณ์รายได้สุทธิครัวเรือนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ปรับลดลงจากปีก่อน ตามค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ ประกอบกับภาระผ่อนชำระหนี้ที่ยังอยู่ในระดับสูง ทีนี้ก็มีข้อแนะนำว่าภาครัฐควรจะทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดการฟื้นฟูกิจกรรมเศรษฐกิจแล้วก็การจ้างงานในประเทศให้กลับมาใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุด รวมไปถึงการดูแลระดับราคาสินค้าโดยรวมไม่ให้เพิ่มขึ้น บริหารจัดการหนี้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ